สวัสดีนะครับวันนี้อยู่กับผมช่องใหม่ซัง Channel นะครับ วันนี้มาต่อรีวิวรถกันต่อ วันนั้นที่ถ่ายมันมืดไปทุกคน หกโมงกว่าแล้วอะคือมองไม่เห็นแล้วครับ เดี๋ยววันนี้จะมาถ่ายใหม่แล้วก็ให้เจ้าน็อตขับเหมือนเดิม โอเคเดี๋ยว โอเคครับ อ่าน็อตเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
คือรีเราก็รีวิวใหม่เลย
อ๋อ
รถมี
ก็เริ่มตั้งแต่ท่อเลยเนาะ
อ่าท่อเลย
ท่อ ท่อก็ท่อสูตรหนูลำลูกกา
หนูลำลูกกาโอเคไอ้จำได้นี่วะ โอเค
ก็ โช้ค วาย เอส
โช้คหลัง วาย เอส เอส
วาย เอส
วาย เอส แหละโอเค เขารถไม่มีอะไรอะไรมากนะ
ไม่เป็นไร
ใช่เพราะไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็นี่ จานจานมีโอเดิมเจาะ
เออมีโอเดิมเจาะ
อืม
เครื่องก็สเต็ปเครื่องอ่า
พอติดเครื่องก็ห้าเก้าชักสาม
ห้า อ่าห้าเก้าชักสามนะครับ แต่ตอนแรกผมจะเอาวาล์วสามสิบยี่หกแต่ว่าไม่ได้นะครับได้เป็นวาล์วโซมาก็ไม่เป็นไรก็ใช้ได้เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวอ่าให้เจ้าน็อตลองขับดูหน่อยครับขับโชว์เขาหน่อย ไปไปไปออกออกตรงนู้นออกตรงนู้น อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เออเครื่องดับเลยเอาไหม โอ้ย ไงล่ะครับ <laughs> สเต็ปเครื่องห้าเก้าสามก็โอเคนะครับสำหรับรถขี่ใช้งานขี่เล่นนะครับ โอเคเดี๋ยวรอเขาวนกลับมาก่อนเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กัน จอด ดับเครื่องเลย อ่าอย่าอย่าอย่าฟังงี้ เป็นไงบ้างความรู้สึก
รู้สึกก็แรงเอาการเหมือนกันนะ
โอเคนะ ใช้ได้เมื่อกี้ออกตัวรู้สึกเป็นไงวิวไหม
แบบฟรีเลยอ่ะฟรีตลอดทางเลย
เออ
ไปเลยพูด ไปเลยอ่ะ
เออ อ่ะวันนี้ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไป ทำเกี่ยวกับรถวิบากดีกว่าเพราะเรามีวิบากอยู่คันหนึ่ง
หน้าก็ เลยไม่บาก
ก็ ปิดช่องหน่อย
ช่องเลย
ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์
ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพวกผมด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณครับ